บัดนี้จักแสดงธรรมะเป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติอบรมจิตในเบื้องต้นก็ขอให้ทุกทุกท่านตั้งใจนอบน้อมนมัสการพระภูมีพระภาท อรหันตสมมาสมุทิเจ้าพระองค์นั้นตั้งใจถึงพระองค์พร้อมทั้งพระธรรมและประสงค์เป็นสรณะตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีลทำสมาธิในการฟังเพื่อให้ได้ปัญญาในธรรม กิจนี้เป็นศูนย์กลางแห่งกรรมคือการงานที่กระทำทุกอย่างและแห่งสุขและทุกข์กับทั้งเป็น ที่ตั้งแห่งท้งส่วนดีอันเรียกว่าบารมีทั้งส่วนชั่วอันเรียกว่าอาสวะเป็นสิ่งที่ มีค่าอย่างยิ่งในบุคคลทุกๆคนเป็นที่เก็บแห่งสิ่งที่ประสบพบผ่านมาในอดีตท,ทั้งหมด เพราะฉะนั้นจิตภาวนาการอบรมจิตจึงเป็นสิ่งจำเป็นและเป็นสิ่งสำคัญจะทำให้ปรากฏคุณค่าของจิต ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขณะที่ทรงบวชเ,เพื่อความตรัสรู้ก็ได้ทรงทำจิตภาวนาอบรมจิตนี้ ให้เป็นสมาธิอนันบริสุทธิ์และวิธีที่ทรงได้สมาธิอนันบริสุทธิ์นั้นก็ไม่ใช่ทรงได้จากคณาจารย์ ที่ได้ทรงศึกษาโดยเฉพาะคือไม่ใช่ทรงได้จากท่านอาลารดาบทกาลามโคตรท่านอุทธกะดาบทรามบุตรแม้ว่า ขั้นของสมาธิที่ทรงศึกษาได้ในสำนักของท่านอาจารย์ทั้งสองนั่นจะเป็นขั้นฌานสมาบัติก็ตามแต่ว่ามิใช่ฌานสมาบัติ สำหรับที่จะให้ตรัสรู้พระโพธิญาณพระพุทธเจ้าแต่ว่าเป็นทานสมาบัติเพื่อที่จะไปเกิดในพรหมโลก่านรูปประพรมมารูปประรมม แต่ว่าทรงได้หลักการปฏิบัติสมาธิอันบริสุทธิ์เพื่อพระโพธิญาณนั้นจากเด็กๆนั่นเองและเด็กที่ได้ ระมาธิอันเป็นแบบให้ทรงถือเอามาปฏิบัติต่อนนั้นก็ไม่ใช่เด็กอื่นไกลแต่ว่าเป็นเด็กคือพระองค์เองเมื่อเป็นพระกุมารตามเสด็จพระราชบิดาไปในพิธีแรกนาขวัญ ในขณะที่ะบิดาทรงประกอบพระราชพิธีแรกนาควันนั้นพระองค์เองซึ่งเป็นพระราชกูมารเด็กก็ได้ปกระทับนั่งณภา,ายใตรว่าจิตของพระองค์รวมเข้ามากำหนด ลมหายใจเข้าออกก็ทรงได้สมาธิที่บริสุทธิ์อันนับว่าเป็นขั้นปฐมฌานที่ว่าเป็นสมาธิที่บริสุทธิ์นั้นก็เพราะว่ารวมเข้ามาโดยที่ม่ได้มุ่งหวังอะไร จิตรวมเข้ามาอย่างไม่มุ่งหวังอะไรจึงเป็นสมาธิที่บริสุทธิ์และการได้สมาธิที่บริสุทธิ์ของพระองค์เมื่อเป็นพระราชกุมารเด็กน,นั้นก็ไม่มีวิธีปฏิบัติ อย่างโน้นอย่างนี้อะไรมากมายจิดรวมเข้ามากำหนดลมให้ใจเข้าออกของพระองค์เองเพราะว่าทุกคนก็ต้องให้ใจเข้าให้ใจออกอยู่ตลอดเวลาจะไปข้างไหนก็ต้องให้ใจเข้าให้ใจออกไม่ว่าจะเดินยืนนั่งนอนเพราะฉะนั้น เมื่อนั่งสงบอยู่เฉยๆลมหายใจเข้าออกก็ปรากฏเพราะว่าไมันจะเป็นนึกอะไรที่อื่นก็จับลมหายใจเข้าออกที่ปรากฏนั้นกำหนดจิตกำหนดก็ได้สมาธิแหละจิตของเด็กนั้น ยังไม่มีนิวรณ์อะไรยังไม่มีกามาชั้นพยาบาทที่นมิทะกุจธธักุกุจักวีกิจชาอะไรมากหรือเกิดจะไม่มีแล้วก็ไม่ได้มุ่งหวังอะไรไม่ได้มุ่งจะไปเป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นอะไรทั้งหมดไม่มีตันหาในกามในภพ อะไรเข้ามาเชื่อปนจึงเป็นสมาธิที่บริสุทธิ์ก็เป็นอันว่าเหมือนอย่างทรงเรียนสมาธิได้จากแบบของเด็กซึ่งเป็นจิตที่บริสุทธิ์ไม่มีนิวนรณ์บทรงจับเอา แบบสมาธิที่บริสุทธิ์นี้มาทรงปฏิบัติต่อโดยทำจิตให้สงบกำหนดลมให้ใจเข้าออกไม่มุ่งหวังอะไรมุ่งให้จิตสงบเข้ามาจิตจึงสงบจากตามจากอกุศลธรรมทั้งหลายไม่มีนิวรณ ก็รวมเป็นสมาธิที่บริสุทธิ์และก็ทรงน้อมจิตที่บริสุทธิ์นี้เพื่อรู้ท่านก็แสดงว่าทรงได้พยานคือความอย่างรู้ระลึกชติได้ย้อนหลังไป าติหนึ่งสองสาสชาติสี่ชาติห้าชาติเป็นต้นไปมากมายอันเรียกว่าปุเพนิวาสานุสติยานยานคือความอย่างรู้ระลึกนิวาดซึ่งในที่นี้ แปลกันว่าขันเป็นที่อาศัยอยู่ในการก่อนได้คำมณีวัดนี้มาใช้เป็นชื่อของบ้านเป็นใช้ในภาษาไทยวัดสว่างคณนีวดัดแต่ว่า สำหรับในพระยานนี้มุ่งถึงขันรูปขันนามาขันคือขันห้านี้ได้ชื่อว่าเป็นนิวาดคือเป็นที่อาศัยอยู่หรือเป็นบ้านของสัตว์ทั้งหลายสัตว์ ก็คือภูที่ยังมีความคล่องอยู่ยังต้องเล่นไปอยู่ตามอำนาจของตัณหาคือความดิ้นรนพยานอยากของจิตใจคือวัสัตว์และก็เป็นโลกอย่างหนึ่งเรียกวัตสัตวโลก ก็หมายสัตว์คือภูที่ยังมีความความคล่องอยู่ดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เทวดา,ามารพมไม่ว่าจะเป็นสัตว์สิริฉานเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตอสุรกายเมื่อยังมีความคล่องอยู่ หรือกิเลสเป็นเครื่องคล้องอยู่ก็เรียกว่าเป็นสัตว์ทางนั้นคือสัตวโลกตั้งอยู่ภายในจิตนี้เองก็มีนิวัตคือมีบ้านเป็นที่อาศัยอยู่ในชาตินั้น,น,นก็คือขันรูปขันนามขันนี้แหละ ็สมกระลึกถึงพระองค์เองซึ่งอาศัยอยู่ในนิวาสคือบ้านอันได้แก่ขันเป็นที่อาศัยอยู่ดังกล่าวย้อนหลังไปได้ตลอดจนถึงรายละเอียดต่างๆเช่นชื่อโคตคือสกุล สุขทุกข์อะไรต่างๆในชาตินั้นๆอันความระลึกชาตุผลหลังได้ดังนี้เรียกว่าปุเพนิวาสานุสติยานยานที่เป็นอนุสติคือระลึกย้อนหลังได้ ถึงขันเป็นที่อาศัยอยู่ในปางกอดคราวนี้ก็ต้องพิจารณาว่าจิตนี้เองเก็บเรื่องที่ผ่านผ่านไปซึ่งในประพบซึ่งในประสบพบผ่านแล้วไว้ได้ทั้งหมด ไม่มีบกพร่องและเมื่อได้สมาธิดีจนถึงฌานสมาบัติก็สามารถที่จะระลึกลงไปถึงจิตที่บริสุทธิ์นั้น อันยังเก็บเรื่องที่ผ่านไว้ได้ทั้งหมดเรื่องที่ผ่านไว้ได้ทั้งหมดจึงปรากฏขึ้นมาเป็นความรู้ซึ่งเรียกว่าญาณรู้ที่ระลึกย้อนหลังไปได้อาการที่ระลึกระลึกย้อนหลังไปได้นี่แหละเรียกว่าเป็นตัวสติ คืออนุสติที่ใช้ในที่นี้ก็เป็นความหมายเช่นเดียวกับสติคือความระลึกได้ที่เป็นธรรมะที่เป็นกำลังของทุกๆคนที่ท่านอธิบายว่าระลึกถึงการงานที่ทำคำที่พูดแล้วไว้แม่นานได้ เป็นสติในปัจจุบันในชาตินี้เมื่อใครมีสติดีกดระลึกได้ถึงการงานที่ทำคำที่พูดไว้เมื่อวนัอวนนี้ได้ดีเมื่อวันตืนนี้ได้ดีเมื่อเดือนที่แล้วได้ดีเมื่อปีที่แล้วได้ดีดังนี้เป็นตน้นย้อนหลังไปได้แต่ว่า เรื่องที่จะเลึกนั่นก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่สร้างขึ้นมาใหม่แต่เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วที่ยังเก็บไว้ในจิตส่วนที่บริสุทธิ์อย่างยิ่งนั่นเองเพราะฉะนั้นเมื่อตั้งใจทำสมาธิให้ดีได้สมาธิดีแล้วก็สามารถที่จะลึกย้อนหลังไปได้ ตามสมควรแก่กำลังของสติอันเกิดจากสมาธิที่ดิ่งลงเป็นความรู้ขึ้นมาทันทีซึ่งเป็นพยานคนนี้และต่อจากนั้นก็ทรงได้พยานที่อย่างรู้ว่าสัตว์ทั้งหลาย ต้องเป็นไปตามกรรมทำกรรมชั่วก็ต้องไปเกิดในชาติที่ชั่วมีความทุกข์ต่างๆทำกรรมดีก็ให้ไปเกิดในชาติที่ดีมีความสุขต่างๆเป็นไปตามกรรมก็เป็นอันว่าทรงแด้พยายานคือความอย่างรู้สูงขึ้นไปอีก อันเรียกว่าจุตูปาปาติญาณความอย่างรู้ถึงจุตติคือความเคลื่อนอุปบัติคือความเข้าถึงในธาตุภพนั้นนั้นของสัตว์ทั้งหลายของพระองค์เองด้วยและของผู้อื่นอีกด้วยเพราะฉะนั้นก็เป็นอันว่า ได้ตรัสร,รู้เรื่องกรรมตั้งแต่ก่อนที่จะตรัสร,รู้เป็นพระพุทธเจ้าอันนับว่าเป็นพยานที่สองและต่อจากนั้นก็ทรงจับได้ถึงต้นเหตุก็คืออาสวะกิเลส กิเลสที่ดองกิจสนในตรัสรู้เข้าไปถึงอาสวะกิเลสกิเลสที่ดองกิตสนานอ,อ,อันทำให้ได้ทรงพบอริยสัจทั้งสี่คือทุกเหตุเกิดทุกความดับทุกทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกอาสวะ กิเลสที่ดองจิตสันดานเหตุเกิดอ,อาสวะความดับอาสวะทางปฏิบัติให้ถึงความดับอาสวะซึ่งพยานที่สามนี้เรียกว่าอาสวะขาย,ยายาิความรู้เป็นเหตุสิ้นอาสวะและเมื่อทรงพบต้นเหตุดังนี้แล้ว วิชาความรู้แจ่มแจ้งตามเป็นจริงก็บังเกิดขึ้นเอาวิชาคือความไม่รู้ก็ดับไปหมดอาสวะทั้งหลายก็ดับไปหมดเพราะฉะนั้นเชงทรงพบความดับทุกข์เมื่อทรงได้พยา,ยานที่สามนี้เชงได้ทรงเป็นพุทโธคือเป็นภูตรัสร,รู้แล้ว สัตภาวะภาวะเป็นสัตว์คือผูกข้องก็สิ้นไปหมดไปปรากฏเป็นพุทธภาวะความเป็นพระพุทธเจ้าคือเป็นผู้ตรัสรู้ผู้รู้ผู้พ้นพระพุทธเจ้าพระพุทธพระผู้ตรัสรู้นั้นกล่าวสั้นก็คือรู้พ้น ไม่เจรู้ติดรู้ยึดรู้สิ่งใดยึดสิ่งนั้นติดสิ่งนั้นนั่นคือสัตว์ตัดผูกข้องแต่ว่ารู้สิ่งใดพ้นสิ่งนั้นวางสิ่งนั้นก็เป็นพุทธ,ธะคือเป็นผู้รู้ เป็นพระพุทธ,ธคือเป็นพระผู้ตรัสรู้ก็จะนั้นทั้งหมดนี้ก็เนื่องมาจากจิตนี้เองทำกิจตภาวนาฝึกกิจให้เป็นศีลฝึกกิตให้เป็นสมาธิและฝึกกิจให้เป็นปัญญาขึ้นมาเมื่อเป็นดังนี้ ศีลก็ตั้งขึ้นที่จิตและเป็นจิตจิตก็เป็นศีลสมาธิก็ตั้งขึ้นที่จิตเป็นจิตจิตก็เป็นสมาธิปัญญาก็ตั้งขึ้นที่จิตจิตก็เป็นปัญญาเป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญาเพราะฉะนั้นจิตที่เป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญานี้ จึงเป็นวิมุตตะกิจกิตที่พ้นแล้วทั้งหมดนี้ก็ต้องเกิดจากความที่เริ่มปฏิบัติมาโดยลำดับอันเป็นจิจตภาวานาตั้งใจในเบื้องตน้นต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจความสุขและตั้งใจทำความสงบสึกต่อไป